สวัสดีครับท่านผู้ชมครับดูเหมือนว่าเราจะ ต้องอยู่กับโควิด -19 ไปอีกนาน แต่ทุกวันนี้ข่าวสารที่เราได้รับอย่าง ท่วมท้นก็คงไม่พ้นยอดผู้ติดเชื้อใหม่ซึ่งทะลุหลักหมื่นมาหลายวันแล้ว ทิ้งไว้ก่อน มันยังมีเรื่องราวที่น่าจะเป็นความหวัง น่าจะเป็นทางออกที่เราจะ เอาชนะปัญหานี้หรือยังเอาชนะไม่ได้ก็อยู่กับปัญหาให้ได้ ได้ยินพูดกันถึงเรื่อง การแก้ปัญหาของจีนกับจุดระบาดใหม่คือที่เมืองกวางโจว วันนี้ผู้รู้ที่ติดตามสถานการณ์เรื่องนี้อย่างใกล้ชิดจะมาคุยแล้วก็ให้ทัศนะในเรื่องของการแก้ปัญหาที่อู่ฮั่นกับกวางโจวในปัจจุบัน พักสักครู่ครับ
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
หมู่บ้านนี้มีกองกำลังแน่นหนา กลับเหอะ อย่าปล้นเลย
เรามีอาวุธเด็ด
อาวุธอะไรของท่าน
เฮ้ยเปลวไฟจะไหม้ทั้งหมู่บ้าน
ที่แห่งนี้มีคำสาป
โรคร้ายจะระบาด อาวุธก็คือ Fake News ไงที่ทั้งยุยงปลุกปั่นมาตั้งแต่ยุคหินจนยุค 5G แล้วเนี่ย เช็คก่อนแชร์ถ้าแคร์คนรอบตัวนะครับ
ครับห่างเหินไประยะหนึ่งแต่วันนี้วิทยากรซึ่งมีคุณค่ามากกรุณามากสำหรับรายการรักเมืองไทยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปิติ ศรีแสงนาม ผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จะมาเล่าให้เราฟังถึง เรื่องการแก้ปัญหาที่เรียกว่าอู่ฮั่นกับกวางโจวโมเดล เราคุ้นเคยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับเสกครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ
อู่ฮั่นเราได้ยินมานานแล้วนะครับว่าเป็นจุดเริ่มของเรื่องราวแล้วล่าสุดเนี่ยอาจารย์ก็เล่าให้ผมฟังถึงความ
ครับใช่ครับ
สำเร็จอาจจะเรียกได้อย่างนั้นที่กวางโจวมีอะไรเหมือนมีอะไรต่างครับสองโมเดลนี้
ครับ ผมคิดว่าตอนนี้คนพูดถึงคำว่าอู่ฮั่นโมเดลกันเยอะนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าบริบทของอู่ฮั่นที่เกิดขึ้นระหว่างวันที่ 23 มกราคมปีที่แล้วนะครับแล้วก็จบการปิดเมืองได้ในวันที่
ครับ
8 เมษายนปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
มันอาจจะค่อนข้างที่จะแตกต่างกับสถานการณ์ปัจจุบันที่มันแพร่ระบาดอยู่ในประเทศไทยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคนเองก็ยังไม่ค่อยรู้จักเชื้อโควิด
ครับ อืม
-19 มากเท่าไหร่นะครับ
ครับ
และโควิด -19 เองก็ยังไม่กลายพันธุ์ยังไม่มีสายพันธุ์เดลต้ายังไม่มีสายพันธุ์อัลฟาอย่างทุกวันนี้นะครับ
อืม ครับ ครับ
ในขณะที่สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือที่กวางโจ
อืม
วเนี่ยมีการระบาดอีกระลอกหนึ่งนะครับหลังจากที่เมืองจีนหยุดการระบาดได้ไปเป็นปีเลยนะครับ
อืม ครับ
เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม แล้วสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ในวันที่ 15 มิถุนายน เพราะฉะนั้นช่วงเวลาระบาดอยู่แค่ 3 สัปดาห์เท่านั้นเอง และการระบาดเที่ยวนี้ในกวางโจวเนี่ยเป็นการระบาดที่เกิดจากสายพันธุ์เดลต้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมคิดว่าถ้าจะเทียบกันกับบริบทเนี่ยนะครับว่าเราควรจะต้องดูที่ไหนเนี่ยผมคิดว่าทั้งสองที่มีจุดเหมือนกันและมีจุดต่างกันแต่เราคงจะต้องยึดกรณีของกวางโจวเป็นหลักมากกว่านะครับเพราะว่ามัน
ครับ ครับ
ทันเหตุการณ์มากกว่านะครับ
ครับครับ
ความที่บอกมันเหมือนกันเนี่ยมันเหมือนกันตรงไหนบ้างนะครับมันเหมือนกันตรงที่ที่ทั้งอู่ฮั่นนะครับทั้งกวางโจวเนี่ยถือว่าเป็นเมืองใหญ่มากนะครับ
อืม
กรณีของอู่ฮั่นไม่ใช่แค่ใหญ่ธรรมดาแต่ว่าสำคัญในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะครับอู่ฮั่นแล้วก็พอรวมไปถึงมณฑลเหอเป่ยที่ หูเป่ยนะครับหูเป่ยที่มีการปิดเมืองไปทั้งหมดในตอนนั้นน่ะ115
ครับ
เมืองเนี่ย
อืม
มันกินพื้นที่เท่ากับประชากร57 ล้านคนนะครับ
ครับ
แล้วก็อู่ฮั่นอย่างเดียวก็ประชากร11 ล้านคนละแต่เท่านั้นยังไม่พออู่ฮั่นนี่คือจุดศูนย์กลางในเรื่องของระบบโลจิสติกของจีนเลยครับ
ครับ ครับ
ทางด่วนทางรถไฟที่เชื่อมโยงเหนือใต้ออกตกมันมี
อืม
interchange ที่อู่ฮั่นด้วยกันทั้งสิ้น
อืม
และวันที่มันปิดเมืองเนี่ยคือวันที่จีนกำลังจะฉลองตรุษจีนครับ
อืม
ปิดเมืองวันที่ 23 ฉลองตรุษจีนวันที่
ครับ
25 เพราะฉะนั้นช่วงนั้นคือช่วงที่คนจีนหลายร้อยล้านคนกำลังเดินทาง
ครับ ครับ
แต่ทั้งสองสถานการณ์จีนกล้าตัดสินใจล็อกดาวน์อย่างทันท่วงที
ครับ ครับ
แล้วก็ยอมที่จะเสียหายในเรื่องของเศรษฐกิจเพื่อที่จะรักษาชีวิตนะครับ
อืมอืม
ในกรณีของ ของตัวกว่างโจวเนี่ยกว่างโจวคือเมืองเอกนะครับของมณฑลกวางตุ้ง
ครับ
ซึ่งมณฑลกวางตุ้งคือเมืองท่าที่สำคัญที่สุดทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีนนะครับ
ครับ
คือพื้นที่ซึ่งเชื่อมโยงกับมาเก๊าฮ่องกง
อืม อืม
คือพื้นที่ที่เชื่อมโยงกับเรื่องของการค้าระหว่างประเทศทั้งหมดนะครับ
ครับ
จีนตัดสินใจปิดเมืองและทำการควบคุมการแพร่ระบาดทันทีหลังจากที่พบว่ามีผู้หญิงอายุ 75 ปี 1 รายนะครับ
อืม
1 ราย ติดเชื้อโควิดเดลต้า เขาปิดเมืองเลยแต่การปิดเมืองของเขาเขาทำทันทีโดยปัจจัยแรกเลยครับ
ครับ
เขามีภาวะผู้นำที่กล้าตัดสินใจบนข้อมูลที่รอบคอบรอบด้านและมีแผนการรองรับที่ครบถ้วนครับ
อืม ครับ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราคงจะต้องเรียนรู้ประการแรกจากทั้งสองที่
ครับ
นะครับ
ครับ
ประเด็นที่สองนะครับก็คือทั้ง ในกรณีของกว่างโจวเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ตอนนี้เรามีเทคโนโลยีการคัดกรองเชื้อที่ทันสมัยละ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเขาคัดกรองเชื้อเชิงรุกเขาเร่งตรวจเชื้อเชิงรุกครับ24 ชั่วโมงต่อวัน 7 วันต่อสัปดาห์ ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยฝนตกด้วยนะครับจะฝนตกจะแดดออกจะกลางดึกแค่ไหน
ครับ อืม
เขาจะมีทีมอาสาสมัครครับคล้ายๆอสม.บ้านเราแหละครับ
ครับ
แต่อาสาสมัครของเขาฉีดยาครบทั้ง2 โดสละนะครับแล้วก็ออกไปเคาะประตูเลยครับเพื่อที่จะพาคนออกมาตรวจคัดกรองเชิงรุกให้ได้มากที่สุด
อืม
เขาระดมทีมแพทย์เขาระดมอุปกรณ์จากมณฑลข้างเคียงจากพื้นที่ข้างเคียงมาทำเรื่องนี้ให้รวดเร็วที่สุด
ครับ
นะครับข้อที่3ก็คือ เขาบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังครับ
อืม
เขาไม่เลือกปฏิบัตินะครับเขาไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะร่ำรวยแค่ไหนจะเป็นญาติสนิทกับใครก็ตามจะทำกิจการไหนก็ตามเขาบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดใครทำผิดกฎกติกาข้อตกลงที่เอาไว้เขาดำเนินการทางกฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการปรามไปในตัวครับว่าคุณต้องทำตามกฎกติกาที่เราวางไว้นะครับ
อืม
และข้อที่4ผมคิดว่าเนี่ยสำคัญที่สุดและเป็นหัวใจเลยว่าถ้าเราจะมีการใช้การล็อกดาวน์พื้นที่เหมือนกับกรณีของอู่ฮั่นเหมือนกับกรณีของ กว่างโจวนะครับในจีนเวลาเขาล็อกดาวน์เนี่ยเขาไม่ได้ขอความร่วมมือนะครับ
อืม
เขาบังคับใช้กฎหมายและเขาบอกเลยว่า1ครอบครัว ให้มีตัวแทนแค่1คนเท่านั้นในการที่จะออกไปซื้ออาหารและสินค้าจำเป็นได้2วันออกไปได้1ครั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นในห้วงเวลาที่ยังไม่สามารถที่จะออกไปซื้อหาอาหารหรือสิ่งของจำเป็นได้ เกิดมันมีความขาดแคลนขึ้นมาในครัวเรือนนั้นน่าจะทำยังไง
อืม
ตรงนี้คือสิ่งซึ่งผมคิดว่าถ้าเราจะทำระบบนี้ เราต้องสร้างระบบแบบนี้ให้ได้ นั่นก็คือเขาจะมีการสร้างมินิแอปพลิเคชันครับ
อืม
มินิแอปพลิเคชันก็อย่างเช่นคล้ายๆกับหมอพร้อมของเราเนี่ยแหละครับ
อืม
ไปติดกับแอปพลิเคชันเดิมที่คนใช้เยอะกันอยู่แล้ว อย่างหมอพร้อมตอนแรกนี่ก็ติดอยู่กับไลน์ถูกต้องไหมครับ เพราะคนไทยใช้ไลน์เยอะนะครับ
ครับ
ในกรณีของจีนเนี่ยเขาจะทำมินิแอปพลิเคชันพวกนี้ไปติดกับเวยป๋อไปติดกับWeChat ไปติดกับ Alipay นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากที่จะต้องมีสินค้าที่ต้องใช้โดยด่วน
อืม
เพราะว่ามันขาดแคลน ใครขาดอาหาร ใครขาดอะไรเนี่ย สามารถที่จะสั่งผ่านแอปพลิเคชันพวกนี้ได้ แล้วพอสั่งเสร็จปั๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีคนซึ่งเป็นรัฐบาลท้องถิ่นนี่แหละ เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลท้องถิ่น เอาสินค้า เอาอาหาร เอาสินค้าจำเป็นเหล่านี้ ไปส่งมอบให้ประชาชนได้จริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าประชาชนไม่ขาดแคลน ประชาชนยังสามารถที่จะมีอาหารกิน มีสิ่งของจำเป็นใช้ได้ การยอมรับแผนว่าเป็นแผนที่ดีก็จะเกิดขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมมีโอกาสในช่วงที่อู่ฮั่นล็อกดาวน์เนี่ย ผมได้ WeChat ไปคุยกับ professor หลายคนนะครับ นิสิตนักศึกษาหลายคนที่ผมมีโอกาสไปสอนที่มหาวิทยาลัยหัวจง University of Science and Technology ซึ่งก็อยู่ในนครอู่ฮั่นเลยเนี่ยนะครับว่า เป็นไงบ้างลำบากหรือเปล่าชีวิตเดือดร้อนไหมเขาบอกเขากำลังนั่งกินหม้อไฟกันอยู่ในบ้านครับ เพราะว่า
อืม
อาหารไม่ขาดแคลนทุกอย่างเป็นปกติดีเหงาบ้าง
อืม
เพราะว่าออกจากบ้านไม่ได้ แต่ว่าเขาไม่เจอปัญหาเรื่องขาดแคลนอาหารไม่ขาดแคลนสิ่งจำเป็น เพราะนั้นสายส่งกำลังบำรุงเนี่ยแน่นอนในทางทหารเสรู้ดีว่ามันจำเป็นมากที่สุด เพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของขวัญกำลังใจ
ครับ ครับ
และมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของศรัทธาที่จะมีต่อแผนการแล้วก็ผู้นำนั้นด้วยนะครับ
ครับ
ข้อที่ 5 ที่กว่างโจวโมเดลเร่งทำแล้วในอู่ฮั่นตอนนั้นยังไม่มี ก็คือเรื่องของการเร่งฉีดวัคซีนให้มากที่สุดครับ ในกรณีของกว่างโจวเนี่ยเนื่องจากจีนไม่ได้มีการระบาดต่อเนื่องกันมาเป็นปีแล้วนะครับ ก่อนที่จะระบาดรอบกว่างโจวก็เลยทำให้คนกว่างโจวเนี่ยค่อนข้างจะตายใจครับ
อืม
ดังนั้นยอดฉีดวัคซีนก็เลยต่ำ
อืม
ก่อนที่จะเกิดการแพร่ระบาดเนี่ย จากประชากรประมาณ 126 ล้านคน มีคนไปฉีดวัคซีนแค่ประมาณ 33 ล้านคนเท่านั้นเอง
อืมอืม
นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเกิดการระบาดปุ๊บจีนเร่งฉีดวัคซีนเลยครับ ฉีดมันทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลยครับ ฉีดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
อืม
วันที่เขาเปิดเมืองได้ใหม่เนี่ยประชากร 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วครับ
อืม
แล้ววัคซีนที่จีนฉีดก็แน่นอนนะครับ เป็นวัคซีนเชื้อตายโคโรนาแว็กซ์ซึ่งผลิตจาก2ที่แต่เป็นตัวเดียวกันก็คือ
อืมอืม ครับ
วัคซีน จากซีโนฟาร์ม
ครับ
แล้วก็ซีโนแวค
ครับ
นะครับ พอฉีดเสร็จปั๊บเรารู้แหละว่ามันประสิทธิภาพสู้ของพวก mRNA แบบโลกตะวันตกไม่ได้
อืม
แต่คำถามคือแล้วทำไมโลกตะวันตกใช้ mRNA แต่ยังมีคนละติดกันอย่างอังกฤษอย่างเงี้ยติดเชื้อวันหนึ่งยังเป็นหลักหลายหมื่นในขณะที่อเมริกาติดเชื้อวันหนึ่งก็ยังเป็นหมื่นอยู่นะครับที่เป็นแบบนั้นเป็นเพราะว่าจีนใช้การ social distancing ควบคู่กับการฉีดวัคซีนครับ
อืม อืม
ต่อให้ฉีดวัคซีนมากแค่ไหนก็ตามทุกคนยังต้องทำ social distancing อยู่จนกระทั่งพื้นที่นั้นปลอดเชื้อโรคจริงๆถึงค่อยๆผ่อนคลายการทำ
อืม
social distancing
ครับ
ในขณะที่โลกตะวันตกฉีดยาปุ๊บเลิก social distancing เลย
อืม อืม
ดังนั้นการแพร่ระบาดก็เลยยังไม่สามารถหยุดได้
ครับ
แต่จีนเขาฉีดยาแล้วเขายังแจ้งประชาชนครับว่าคุณยังต้องทำ social distancing อยู่
อืม
การบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดเพื่อให้คนยังทำ social distancing ยังเกิดอย่างต่อเนื่อง
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะมีแผนค่อยๆผ่อนปลนครับว่าเมื่อถึงจุดนี้ควบคุมการระบาดได้จุดนี้เขาถึงจะผ่อนปลนการทำ social distancing
ครับ
ตรงนี้เป็นปัจจัยที่ 5 ปัจจัยที่
ครับ
6 เขาใช้เทคโนโลยีครับเขาใช้ AI ปัญญาประดิษฐ์เขาใช้ GPS เขาใช้ QR code ส่วนบุคคลเขาใช้มินิแอปพลิเคชันครับในการที่จะบ่งชี้เลยว่า พื้นที่เฝ้าระวังอยู่ที่ไหนบ้าง พื้นที่เฝ้าระวังเขาระบุขนาดบ้านเลขที่นะครับตึกนะครับว่าตึกไหนสีแดงบ้านเลขที่ไหนสีเขียวสีเหลือง
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าใคร QR code ขึ้นเป็นสีแดงแปลว่าคุณเดินทางไม่ได้
อืม
ถ้า QR code เป็นสีเขียวแปลว่าคุณเดินทางได้แต่เดินทางได้เฉพาะในพื้นที่ที่กำหนดถ้า QR code สีเขียวไปที่ไหนก็ได้
อืม
ลักษณะแบบนี้จีนใช้เทคโนโลยีเข้ามาครับแล้วมันทำให้เกิดการประเมินครับว่าเอ๊ะการแพร่ระบาดจะหยุดยั้งได้หรือยังจะสามารถที่จะต้องผ่อนคลายได้แค่ไหนไม่ผ่อนคลายแค่ไหนนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายที่ทำให้เกิดความเชื่อมั่นและทุกคนยอมรับแผนก็คือจีนมีแผนการเผชิญเหตุอย่างชัดเจนรัดกุมรอบด้านแล้วก็เน้นเลยครับว่าต้องมีกำลังคนทำอะไรบ้างใครรับผิดชอบมีอุปกรณ์ยังไงใช้งบประมาณจากที่ไหนเพราะฉะนั้นพอประชาชนเห็นแผนอย่างชัดเจนก็เกิดความเชื่อใจครับเกิดความเชื่อมั่นแล้วก็ทำตามแผนนั้นครับ
อืม ในบรรดา7ปัจจัยที่อาจารย์สรุปให้ฟังเนี่ยนะครับ คำถามแรกนะฮะที่อยากจะเรียนถามอาจารย์ก็คือว่า โอกาสบ้านเราเนี่ยที่จะต้องใช้ทั้ง7มาตรการใน กว่างโจวโมเดลเนี่ย อาจารย์คิดว่าเป็นไปได้ไหมกับยอด การระบาดที่สูงขึ้นทุกวันทุกวันผมไม่อยากบอกตัวเลขว่าพยากรณ์กันไปถึงไหนแล้ว <laughs> อาจารย์คิดว่า เราจะถึงจุดนั้นไหมครับ
ผมเชื่อว่านาทีนี้เนี่ย ภาวะผู้นำในสถานการณ์วิกฤตถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจำเป็นจะต้องใช้มาตรการในลักษณะดังกล่าวถ้ามันจำเป็นต้องใช้มันก็ต้องใช้
อืมฮึ
เพียงแต่ว่า ถ้าจะใช้ได้เนี่ยแปลว่าความเชื่อมั่นระหว่างประชาชนที่จะต้องทำตามแผน
อืมฮึ ครับ
กับผู้นำที่จะกล้าตัดสินใจบังคับใช้แผนเนี่ย ต้อง เชื่อใจกันซะก่อน
ครับ
วิธีการที่จะสร้างความเชื่อใจได้อย่างแรกสุดเลยก็คือ 1. คุณต้องเปิดเผยข้อมูลสถิติและข้อเท็จจริงครับ
อืมฮึ ครับ
อะไรก็ตามที่มันคลุมเครืออยู่อย่างทุกวันนี้ยังเถียงกันอยู่เลยว่าตกลงสัญญาเป็นยังไงมีใครทำสัญญาบ้าง
อืม อืม อืมฮึ
สัญญาว่าเป็นอะไร
อืมฮึ
อย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการข่าวสารข้อมูล
อืมฮึ
information management สำคัญที่สุด เอาความจริงถึงแม้มันจะไม่สวยงาม
อืมฮึ
มาเปิดเผยให้หมดครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ
ยอมรับความผิดพลาด
ครับ
ว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมันเกิดจากตรงไหนอย่าไปหาคนผิดแต่พยายามที่จะแก้ไขไม่ให้มันเกิดข้อผิดพลาดแบบนั้นอีกจะมีมาตรการอะไรในการแก้ไขข้อผิดพลาดแบบนั้นนะครับ
อืมฮึ ครับ
หลังจากนั้นวางแผนอย่างรอบคอบรัดกุมครับ
อืมฮึ
อาจจะต้องสละทางด้านผลกระทบทางเศรษฐกิจแต่เพื่อรักษาชีวิตถ้าต้องทำก็ต้องทำครับเพราะฉะนั้นแผนที่รอบคอบรัดกุมโดยเฉพาะเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติ
ครับ
ไม่มีการนอกแถว
อืมฮึ
ในเรื่องของการจัดหาอาหารและสิ่งของจำเป็นให้ประชาชนไม่เดือดร้อนตรงนี้ถ้าคุณจะปิดคุณต้องมั่นใจนะว่าคุณสามารถที่จะ
อืมฮึ อืมฮึ
แก้ปัญหาหรือมีมาตรการรองรับตรงนี้ได้
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามันมีสิ่งที่มันไม่สามารถที่จะรองรับได้หรือเกิดปัญหาขึ้นมา มันจะมีมาตรการอะไร
อืม
ในการที่จะแก้ปัญหานั้นใครคือคนที่รับผิดชอบในสายการบังคับบัญชา
อืม
ใครเป็นคนที่มีหน้าที่ต้องระบุให้ชัดเจนงบประมาณจะมาจากไหนสินค้าอุปกรณ์ supply จะมาจากที่ไหน
อืม
ระยะเวลาที่คนจะเดือดร้อนมากที่สุด จะสั้นยาวแค่ไหนต้องปฏิบัติให้ชัดเจนครับแล้วก็เร่งเอาเรื่องของเทคโนโลยีเร่งเอาเรื่องของความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วน
อืม
มาประสานงานทำให้มันเกิดขึ้นจริงให้ได้
ครับ
ถ้าทำแบบนี้ครับมันจะสามารถเรียกความเชื่อมั่นกลับมาได้แต่ในที่สุดจนถึงที่สุดมันก็ต้องสำคัญที่ตัวผู้นำครับว่า
อืมฮึ อืมฮึ
ผู้นำจะกล้าตัดสินใจในภาวะวิกฤตมากหรือน้อยแค่ไหนครับ
กำลังจะต้องพักสักนิดหนึ่งผมอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งกับ ปัจจัยแรกเลยคือผู้นำ ผมนึกถึงสองประเทศนี้จีนเนี่ยเรากำลังคุยกัน นะฮะผมนึกถึงสิงคโปร์ครับ ผมว่าสองประเทศเนี่ยมี เรื่องที่น่าสนใจก็คือความสำเร็จ ไม่ใช่เฉพาะปัญหานี้นะครับความเป็นผู้นำสำคัญมาก เดี๋ยวผมจะชวนคุยต่อหลังจากพักสักนิดหนึ่งครับ
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
หมู่บ้านนี้มีกองกำลังแน่นหนา กลับเหอะ อย่าปล้นเลย
เรามีอาวุธเด็ด
อาวุธอะไรของท่าน
เฮ้ยเปลวไฟจะไหม้ทั้งหมู่บ้าน
ที่แห่งนี้มีคำสาป
โรคร้ายจะระบาด อาวุธก็คือ Fake News ไงที่ทางยุยงปลุกปั่นมาตั้งแต่ยุคหินจนยุค 5G แล้วเนี่ย เช็คก่อนแชร์ถ้าแคร์คนรอบตัวนะครับ
ครับพูดถึงเรื่อง ปัจจัยแรกที่อาจารย์ ปิติท่านยกขึ้นมาในบรรดามาตรการทั้ง7นะครับถ้าจะเรียกว่ามาตรการปัจจัยแรกดูเหมือนอาจารย์จะให้ความสำคัญกับความเป็นผู้นำ ผมก็นึกถึงความเป็นผู้นำของจีนความเป็นผู้นำของสิงคโปร์ในปัจจุบันนะครับมีผู้นำที่เรารู้จักกันดี ก็อยากจะแสดง ข้อสังเกตนะครับว่า ความเป็นผู้นำเนี่ย มันไม่ได้สร้างกันแค่ชั่ววันชั่วคืนนะครับ อาจารย์คิดว่าปัญหาความเป็นผู้นำในบ้านเราเนี่ยยังพอจะ ขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะครับจะฟื้นขึ้นมาได้ไหมครับโดยเฉพาะในสถานการณ์ลูกผีลูกคนอย่างนี้
ก็อย่างที่เรียนไปตอนต้นนะครับว่า ยังมีความหวังนะครับแล้วก็ยังเป็นไปได้นะครับเพียงแต่ว่า
อืม
ถ้าจะทำได้เนี่ยแปลว่าต้องมีแผนเผชิญเหตุที่รอบคอบรัดกุมอย่างยิ่งนะครับต้องคิดให้รอบคอบนะครับต้องกล้าตัดสินใจนะครับแล้วก็ต้องเร่งสร้างความเชื่อมั่นนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
เวลาเราพูดถึงผู้นำเนี่ยเมื่อกี้ที่เสบอกว่าก็ทำให้นึกถึงสิงคโปร์นะครับ ผมคิดว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งโมเดลนะครับอาจจะจัดอยู่ในคือถ้าเกิดเรามีอู่ฮั่นโมเดลนะครับ
อืม อืม
อีกหนึ่งโมเดลเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นโมเดลอังกฤษสิงคโปร์
อืม
นะครับโมเดลอังกฤษสิงคโปร์ก็คือโมเดลที่บอกว่า ในขณะที่จีนบอกว่าต้องหยุดการแพร่เชื้อให้ได้ สิงคโปร์กับอังกฤษบอกว่าต้องอยู่กับเชื้อให้ได้
อืมอืม
ไม่เหมือนกัน
อืม ครับครับ
นะครับแต่ว่าแน่นอนในกรณีของอังกฤษกับสิงคโปร์เนี่ยสถานการณ์อาจจะค่อนข้างแตกต่าง
ครับ
นะครับเพราะว่าจีนเองประชากรเยอะนะครับถึงแม้จีนจะฉีดยาไปแล้ว
อืม
1.46 พันล้านโดสนะครับ
ครับ
ประชาชนจีนมี 1,400 ล้านคนแต่มีคนที่ได้รับ2เข็มครบถ้วนเนี่ยแค่223
อืม
ล้านโดสเท่านั้นเอง แล้ววัคซีนของจีนก็เป็นวัคซีนอย่างที่เราทราบเป็นวัคซีนเชื้อตายนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องเร่งกำจัดโรคให้ได้อย่าง
อืม อืม
อย่างทันท่วงทีที่สุด เขาต้องทำ
ครับ
social distancing อย่างเข้มงวดที่สุด
อืมอืม
ไอ้นี่ก็เป็นเงื่อนไขและบริบทแบบจีน
อืม
นะครับ ในขณะที่กรณีของสิงคโปร์อังกฤษนะครับ ในสิงคโปร์เนี่ยแน่นอนวัคซีนมีหลายตัวนะครับ แต่ส่วนใหญ่เป็น mRNA นะครับเป็นวัคซีนที่ทันสมัยที่สุด
อืม ครับ
ฉีดไปแล้ว 6.73 ล้านโดสครับ
อืม
มีคนได้วัคซีนครบแล้ว
อืม
2.63 ล้านคน คิดเป็น 46.9% ของประชากรครับ
อืมอืม
เพราะนั้นวัคซีนเขาเยอะจริงๆนะครับ
อืม
ครึ่งหนึ่งของประชากรฉีดวัคซีนครบแล้ว ในขณะที่ของจีนเนี่ยยังไม่ถึง
ครับ
15%
อืม
นะครับ ในกรณีของอังกฤษนะครับสหราชอาณาจักรเนี่ยมีการฉีดวัคซีนไปแล้ว 82.3 ล้านโดส
ครับ
โดยวัคซีนส่วนใหญ่เป็น AZ นะครับ AstraZeneca นะครับ
อืม
มีคนฉีดครบทั้ง 2 โดสแล้ว 36 ล้านคน หรือคิดเป็น 54% ของประชากรทั้งหมด เพราะนั้นด้วยวัคซีนที่มีจำนวนมากนะครับ เขาเลยบอกว่า เขาอยู่กับเชื้อนี้ให้ได้ ดังนั้นตอนนี้เขาค่อยๆผ่อนคลายในเรื่องของ social distancing
ครับ
เมื่อวันที่ 18 วันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมา อังกฤษประกาศเลยครับว่าไม่ต้องทำ social distancing ละเพราะเขามองว่าการที่มีคนติดเชื้อในระดับประมาณสัก
ครับ
200 คนต่อวัน
อืมอืม
ระบบสาธารณสุขเขายอมรับได้
อืม
เขามองว่าในห้วงเวลานี้ที่ มีคนเสียชีวิตที่ประมาณ 20 คนต่อวันเนี่ย มันไม่ได้แตกต่างจากสถานการณ์ปกติที่ยังไงก็ต้องมีคนเสียชีวิตอยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นเขาก็เลยให้มีการเปิดเมืองได้
ครับ
ของสิงคโปร์ก็เช่นเดียวกันครับ เขาบอกว่าเนี่ยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มหลังจากฉีดยาไปแล้ว ประมาณวันละ 150 คน ไม่มีผู้เสียชีวิตเลย
อืม
นั่นแปลว่าระบบสาธารณสุขเขารับได้
ครับ
ดังนั้นเขาก็จะใช้โมเดลแบบที่อยู่ร่วมกับโควิด -19 ในขณะที่สถานการณ์ครับครับ
เราเหลือ ครับ โทษนะเราเหลือเวลาอีกนาทีเดียว
ครับครับ
ผมขออนุญาตถาม ข้อสงสัยนิดหนึ่งนะครับเรื่อง
ครับได้เลยครับครับเลยครับ
ฟังอาจารย์พูดถึงเรื่อง Delivery นะครับใน
ครับ
กวางโจวเนี่ยดูเหมือนว่า เป็นหน้าที่หรือเป็นความรับผิดชอบของรัฐเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะทำให้ประชาชนยอมรับแผนได้
อืม อืม
ต้องทำให้ประชาชนไม่เดือดร้อนก่อนครับ
ผมนึกถึงบ้านเราเนี่ยนะอาจารย์
แล้วรัฐ ครับ ครับ
เพื่อนผมชาวต่างประเทศเคยให้ข้อสังเกตว่า เขาไปมาหลายประเทศเขาไม่เห็นที่ไหนนะ ในด้านหนึ่งก็คือพูดถึงความมีน้ำใจของเรา
ครับถูกครับ
ในเรื่อง มูลนิธิ นะฮะขออนุญาตใช้คำง่ายๆว่าเก็บศพมาว่างั้นเถอะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะฮะ ก็เป็นเรื่องของภาคเอกชนนะด้านดีก็คือ ความเอื้ออาทร แต่เขาแทบจะไม่เห็นบทบาทของรัฐ มาถึงพูดถึงเรากำลังคุยเรื่อง Delivery เนี่ย ผมก็เห็น นะฮะเอกชนก็ทำกันทั้งนั้น
ถูกใช่ครับ
ผมไม่เห็นรัฐเข้ามาทำเรื่องนี้ผมไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะอาจารย์มีความเห็นยังไงครับถ้าเราจะต้องล็อกดาวน์กันอย่างเข้มข้นเนี่ย
ผมคิดว่าในที่สุดต้องทำร่วมกันครับ
ครับ
เพราะเอกชนเองตอนนี้ล้ามากเหนื่อยมากแล้ว
อืม อืม
ภาระที่มันผ่านมาในเรื่องของการบริหารธุรกิจในภาวะวิกฤตที่ต่อเนื่องกันมา เกือบจะ2 ปีเนี่ยมันทำให้ล้มหายตายจากกันไปหลายบริษัทแล้วแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องของเอกชนอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่า ถึงจุดหนึ่งมันจะไม่สามารถที่จะบริหารจัดการได้เหมือนอย่างที่ผ่านมาคือมีน้ำใจได้แต่พอถึงทางตันของธุรกิจเขาเองแล้วเนี่ย
ครับ ครับ อืม
น้ำใจมันก็อาจจะลดลงครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นภาครัฐซึ่งยังมีทรัพยากรอยู่ไอ้งบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจที่เบิกที่ตั้งงบประมาณไว้แล้วตอนนี้ยังเบิกจ่ายไม่ครบอะครับ
อืม
เบิกจ่ายไปได้ไม่เยอะนะฮะเบิกจ่ายไปไม่ถึง 70% ของที่ควรจะเบิกจ่ายได้ด้วยซ้ำไอ้งบประมาณตรงนี้เนี่ย
อืม
น่าจะต้องใช้กระบวนการทางกฎหมายหรือวิธีการใดก็ตามที่ทำให้สามารถที่จะงบประมาณตรงนี้มาบรรเทาทุกข์ประชาชน โดยตรงให้ได้ก่อน ถ้าสามารถโยกย้ายงบแบบนี้ได้ก็น่าจะทำให้สร้างความเชื่อมั่นได้ครับ
ครับ ผมเสียดายนะครับเวลาเรา หมดแล้วนะฮะแต่ผมอยากจะสรุปนะครับว่าผมสังเกตว่าอาจารย์ให้ความสำคัญกับความเป็นผู้นำซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกภาวะวิกฤตเนี่ยผู้นำคือปัจจัยสำคัญที่สุดนะฮะภาวะผู้นำ นอกจากเนื้อแท้ ธาตุแท้ของความเป็นผู้นำแล้วเนี่ยนะไม่พอนะครับ ต้องขึ้นอยู่กับการยอมรับของสังคมของประชาชนด้วย ครับให้ความหวังกับการแก้ปัญหาของบ้านเมืองเราครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ครับแล้วก็
ครับขอบพระคุณเสครับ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 
ลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ